วันนี้เราไปแมคโครมานะครับ เราเลยได้ตัวนี้มาครับ แป้งทาโกยากิแป้งพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะมาทำกันวันนี้ อ่า น้ำซอสมันเราก็ อาศัยแมคโครนะครับ นี่สำเร็จรูปเรียบร้อยไม่ต้องปรุงเอง อันนี้ก็ ปลาโอครับ เอาไว้โรยหน้า อันนี้ สาหร่ายเส้นนะครับผม เอาไว้โรยหน้าเหมือนกัน ส่วนผสมสำคัญก็จะมีแป้ง กะหล่ำปลาหมึกหรือเบคอนหรือ กุ้งอะไรก็ได้ที่เราอยากอยากจะกินนะครับผม แล้วก็แครอทแล้วก็ไข่นะครับผม เดี๋ยวเรามา ผสม เตรียมก่อนนะครับผมครับผมเริ่มต้นจาก แป้งนะครับผมหนึ่งถ้วย กะกะเอาครับผมครัวเถื่อนเรากะอย่างเดียว ไข่สองฟองครับ น้ำหนึ่งถ้วยครับผม
ตีเข้ากันก่อน
ใส่อีก น้ำมันพืชไหมตีเข้ากันก่อนใช่ไหม
อืมให้เข้ากัน
น้ำมันพืชนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว อ๋อ มันขึ้นไม่นิ่งนะคะ
อ่าต่อไปอะไร
คนให้มันเป็นเหนียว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 
อ่ากะหล่ำได้กะกะ
ยังไม่
ตีดี นะครับพนักงานเราพนักงานตีไข่ตีแป้ง
พอดี
เยอะจังเลย
ใส่แครอทใส่เข้าไป
อยากเอา
อ่าปลาหมึกอยากใส่อะไรใส่เข้าไปปลามงปลาหมึกอะไรใส่เข้าไปมันก็จะหนืดๆหน่อยลูก ใส่เข้าไป แบ่งเอาพอดีพอดีก็ได้อย่าให้มัน หนืดเยอะ
กินปลาหมึกอีกอะ ถ้ามี
ถ้าไม่มีปลาหมึกใส่เบคอนใส่กุ้งใส่อะไรก็ได้ครับผม
เบคอนเบคอนจะใส่เหรอ
ขาดไม่ได้ครับผม ใส่รสดีด้วยครับผม สูตรบ้านๆขั้นตอนแรกนะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับผมแล้วก็เทน้ำมัน พอ ไม่ให้ติดกระทะครับผม ครับผมเริ่มใส่ครับใส่เข้าไปตรงกลางนะครับเพื่อให้มันไหลลงด้านข้างนะครับความหนาเราก็กำหนดเอานะครับแปะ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 ลงเอานะครับผม นี่นะ อ่า เอาละ นะครับ ทอดไฟอ่อนๆนะครับผมสามนาที ห้านาที แล้วค่อยกลับด้านนะครับแล้วก็ อ่อนๆอีกรอบหนึ่ง
เอามาดูไม่เห็น ดูไม่เห็น
นะครับสมาชิกตัวน้อยเรารอกินนะครับผม
เฮ้
จืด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 
เฮ้เฮ้
ครับ กิจกรรมครอบครัวครับผม
อีจะเป็นครอบครัวตีเลย
เก็บขอบให้มันกลมๆดูสวยงามนิดนึงนะครับผม พอด้านล่างสุกได้ที่แล้วเราจะกลับด้านนะครับผมหรือถ้าใครมีตะหลิวที่ใหญ่ๆเราใช้สองอันนะครับแล้วก็พลิกนะครับผมแต่ว่าผมจะ สลัดกระทะนะครับผมไม่รู้สภาพจะเป็นยังไง แม่ นะครับออกมา พอใช้ได้ครับผม แต่รสชาติคงอร่อยกว่าของจริงครับผมเพราะว่าเราใส่รสดีไปด้วย เลยสูตรครับแบบเลยสูตร สูตรตามใจชอบ ครับ ด้านต่อมาเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีเหมือนกันนะครับผม เพื่อให้มันสุกเข้าถึงข้างในนะครับเพราะว่าพิซซ่าญี่ปุ่นเราต้องทำให้มันหนาสักหน่อยมันถึงจะอร่อยนะครับถ้ามันบางมันจะกรอบแล้วจะแข็งครับผม สุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราใส่จานแล้วเราก็ตัดแล้วก็จะไปแต่งหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ ตัดอีกอ่า หอมนะครับหอมมากเลยตอนนี้ สอง เทลงตรงกลางนะครับผม พิซซ่าญี่ปุ่นพิซซ่าญี่ปุ่น คนบ้านนอกทำครับพิซซ่าญี่ปุ่น แซ่บบ่เนาะเดี๋ยว เปิดไฟอ่อนๆนะครับอ่อนๆเพื่อให้ สุกขึ้นมาถึงข้างในนะครับแล้วเราค่อยกลับด้านอีกทีนึง กลับด้านเสร็จด้านนี้ก็ สักสามนาทีนะครับเพราะว่าด้านแรกเมื่อกี้เราเอาห้านาที ราดซอสนะครับเราไม่มีขวดเราใส่ถุงแล้วกัดตูดแล้วนะครับผม ซอสเยอะๆครับของเราขาดมายองเนสนะครับถ้ามีมายองเนสมาเพิ่มมันก็จะเพิ่มความหวานนะครับผม อ่า
อ่ะใส่เลยนะหงอ่ะ
อ่ะอ่ะปลาโอ แล้วก็สลาย อ่า
ไม่อยากถึง
อ๋อ ใส่ไม่ยั้ง
ตรงไหนอ่ะ
หน้าเน้นๆ ทำกินเองครับ พอแล้ว เยอะแล้ว เยอะเกิน โอเคครับผม พิซซ่าญี่ปุ่น